สวัสดีครับ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน พบพ้อกับพ่อใหญ่สายคือเก่าเด้อพี่น้อง ยามเที่ยงๆ พ่อใหญ่สายก็มีข้าวผัดกับลาบงัวได้พี่น้อง ลาบเนื้อ ลาบเนื้อกับข้าวผัด ข้าวผัดใส่กุ้ง มากินนำกันกับพ่อใหญ่สายเด้อ พาหลานมากิน น้องโปรดกับน้องมี่ เอ้า ลูกมา มา พ่อตาสิตักให้ นี่ พาหลานมากินข้าวผัด จ้า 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 เอาพี่มี่ มา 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 พ่อตาสิตักให้น้องโปรด ตักให้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตาตักให้ บักหล่ากินข้าวผัดเด้อลูกเด้อ โอ้ เดี๋ยวพ่อเอาใส่ให้เบิ่งเนาะ นั่นๆ นี่ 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 เอา เอา เดี๋ยว ป้าป๋ายองให้จับไปที่ เอา กิน กิน เอิ้นเอฟซีมากินนำเนี่ยลูก เอา พี่เมย์เอิ้นเด้อ มา มาเด้อพี่น้อง มากินกับพ่อใหญ่สาย กินลูก กิน กิน กินน้องโปรดกิน กินเด้อลูก กิน อันนี้ก็เอิ้น มันมีเด็ดดีมากินข้าว ไอ้มี่ เอิ้นเด้อลูก
ตัวนั้นเป็นนางเนี่ย โดนนางเนี่ย โดนนาง โดนนางเนี่ย
น้องโปรด อันนี้เอิ้นเอฟซีเด้อลูก มาหา มา มา ข้าวผัด ข้าวผัด มา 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 มากินนำกันเด้อพี่น้อง น้องโปรด พูด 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 พูดลูก กิน กินให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งเด้อ นี่งามเจ้อัน เอา กินนี่ กินลูก กิน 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 เอา กิน กิน พี่เมย์กิน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย คือสิตกอยู่ดอกมื้อนี้ เออ มืดมาแฮงแล้ว น้องโปรดบอกได้ลูก เออ เอิ้นเอาอันนี้น้องปื้มเด้ น้องปื้มเอ้ย มากินกับน้องโปรดกับพี่เมย์เด้อ เออ บักแก้ว ตักเอา ตักเอา อร่อยนะ แซ่บ กิน กิน เออ บักหล่ากินเว้าครับ พี่น้องเด้อลูก มากินกับน้องโปรดเด้อครับ มากินกับน้องโปรดกับน้องเมย์เด้อ น้องเมย์ก็เอิ้นเด้อติ เอิ้นอีป๊าป๊าเด้อติ โอ้ย ครับ ครับ พอตะสาย กินให้แม่กิน กินลูกกิน เดี๋ยวตาเอาหลาน กินลูกกิน เออ เห็นพ่อใหญ่สายกินข้าวกับพวกหลานๆ ก็กดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่สายเด้อพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน แซ่บบ่น้องมี่ เออ บอกพี่น้อง แซ่บ แซ่บ มากินเล่นหลานเด้อ หลานน้อยกินข้าวผัด ครับ กิน ครับ หนูว่าหยังลูก โอ้ หนูทำไม
อ้าว กินคำใหญ่ หิวน้ำแล้วบ่ได้
เออ บักหลากิน กิน กิน ขอบคุณเอฟซีเด้อ เอาลูกอ่ะ เอา พ่อตาสิพาหัน เออ เออ ตั้งใส่หันเด้อบาด เอาลูก เอาบักแตง เอา เออ กินลูก กิน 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 เดี๋ยว เออ พ่อใหญ่สายก็กินมาโดนแล้วล่ะพี่น้อง ท้องก็ตึงได้บาด
อยากกินน้ำ
ท้องก็ตึง นี่เหรอ หนังท้องก็ตึง ฝนก็สิตกได้พี่น้องเอ้ยบาด เออ ฝนก็สิตก บักหลานี่ แนบกล้องแล้ว ตักลูกตัก มา มา เฮ้ย มา เออ กินลูก กิน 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 แซ่บ แซ่บ กิน โอ้ย กินมันกินดิ พี่น้องเอ้ย หลานน้อยก็ได้ กินข้าวผัดดีจัก แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เออ แซ่บ แซ่บ ว่าซั่น ยกโป้ได้ลูก ยกโป้ได้ ก่อน เอา ยกโป้ได้ ยกโป้ก่อน เออ แซ่บ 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 เออ อ่ะ กินน้ำ พอก่อน วางไว้ วางไว้ก่อน เอา เออ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่สายก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฟ้าฝนก็มืดครึ้มมา เออ คลิปหน้าจะค่อยพ้อกับพ่อใหญ่สายใหม่ สวัสดีครับ เอาหัว เออ บ๊ายบาย เออ